สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเรานะครับ ก็จะทำการ แจก พวกขนม นะครับปลากระป๋อง น้ำมันพืชนะครับ ของเครื่องใช้นะครับ ของพวกนี้นะครับ ตามชุมชนนะครับ ของพวกนี้นะครับเราได้รับมาจากทางวัดนะครับพอดี วันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจัดตักบาตรนะครับ แล้ว ของเหล่านี้เนี่ย ทางวัดเขามอบให้ทางเทศบาลนะครับสำหรับแจกผู้ยากไร้ นะครับ เราเตรียมไว้ให้กองสวัสดิการและสังคมเจ็ดสิบชุดแล้วนะครับ ส่วนชุดเหล่านี้นะครับ เป็นชุดที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแจกผู้ยากไร้ตามชุมชนนะครับสำหรับ น้องๆกู้ชีพของเราที่เคยไป ออกเหตุเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ย แถวๆไหนนะครับ มีผู้ ยากไร้เยอะ นะครับ ก็จะเตรียมของเหล่านี้นะครับไปแจก ตามชุมชนนะครับ ผมก็จะไปกับน้องเขาด้วยนะฮะ
โทรมา
เราจะไปโซนไหนก่อนอามวันนี้
เดี๋ยวไปบ้านที่รับซื้อของเก่าริมน้ำก่อนครับ ครับ แล้วก็ลงไปในซอยก็จะมีเป็นผู้ป่วยที่ชอบชักครับ
อ๋อ ไปไปกันเลย
ว่าเอามอ ไซค์นำไปคันนี้ไหม เอาเพื่อมันเข้าซอย
มอไซค์นำ ได้ได้ เดี๋ยวให้ดีมขับนะครับโดยขับตามเจ้าอาร์มไปนะฮะเจ้าอาร์มเป็นคนรู้พื้นที่นะฮะ อันนี้บ้านใคร
อ่าเป็นบ้านของผู้ป่วยนะครับ อ่าเดินไม่ค่อยได้
นะเดี๋ยวให้น้องอาร์มพาไปดูนะ สวัสดีครับ อันนี้อันนี้เดินไม่ค่อยได้เหรอครับ โอเค ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม โอเค งานที่ว่างานปีใหม่ครับมีงานตักบาตรมาแล้วทีนี้ท่านทางพระที่เข้ามาบิณฑบาตเขา มามอบให้กับทางเทศบาลสำหรับแพ็กแจกชุมชนอยากก็เลยมามอบให้ครับ ครับผมอ่ะสวัสดีครับ อันนี้แม่ค้าเรียน นี่อยู่กันกี่คนครับ
สี่คนครับ
สี่คน มามอบเลย
ไปครับด้วยครับด้วย
ครับ
เน็ตมา
เอาไปนี่เลยมารับเอง ครับ
อ่านี้ฝากให้แม่ด้วย
ฝากให้แม่ โอเคนะ ครับ หลังต่อไปที่ไหน
เราจะมีบ้านตะถอย
ตะถอย
เดี๋ยวพี่เลี้ยวซ้ายหน่อยเดี๋ยว
อยู่ข้างหน้านี้นะ
ครับผม
สวัสดีครับยาย ครับสวัสดีปีใหม่ยาย ของมาให้นั่งได้ไหมยาย นั่งไม่ได้นอนนอนก็ได้ครับเดี๋ยวเอาของมามอบให้ป้ายายอยู่กี่คนอ่ะ
อยู่ห้า
ห้าคนนะเดี๋ยวผมฝากของสวัสดีปีใหม่ไว้ห้าชุดเนาะ นะครับ
เดี๋ยววางไว้
วางไว้
นี่นี่นะ
เกกายาย นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาของมาให้ ครับสวัสดีปีใหม่ครับตา ครับ
แล้วก็เหลือบ้านไอ้นุ่ม
ตาเขาแก้ผ้าอยู่ก็เลยไม่อยากจะให้ถ่ายคลิป
ครับผมเดี๋ยวตัดเอา
ต่อไป บ้านไหนนะ
บ้าน คนที่เป็นโรคเกาต์อ่ะ อยู่ตรง วงเวียนเชียงทองนี่ครับ
เวียน เชียงทองครับ
ก่อนถึง
บ้านผู้ป่วยเป็นโรคเกาต์ครับ
เป็นโรคเกาต์เดินไม่ได้ติดเตียง ให้อาพาไป สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ เอายาสวัสดีครับ เอาขนมมาสวัสดีปีใหม่
ซักผ้านี่
เอาจ้าสวัสดีปีใหม่ครับ มีความสุขมากๆครับตาสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ คนนี้ งานหยิบ เดินเลย
หลังละสองเลย แต่บ้านก็คือ เขาใช้ ฮะ ของแก้
ซ้ายขวา
เอาฝากรับแทนหน่อย เอางานใครอยู่ไม่ไปอยู่กับคนเลย
บ้านยายชื่นนะ มาเดี๋ยวจะเอาให้แกกี่อันกี่ชุดสองชุดให้ยายชื่นสองชุดเลยใช่ไหม เอาแกไปไหนไว้นะ
วุดวุดเนี่ย
อ่ะต้องเก๊กไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องครับ
แล้วแล้วบ้านจะ ตาอะไรนะ
ยายชื่นเหมือนเขาเดินไปตรงไหนเมื่อกี้บ้านตาอะไร
ตาอะไรนะ ที่ขับจบรถสีแดงอ่ะรถบัสอ่ะมาทายยกวัดอ่ะ
ตาส่งเหรอ
เออตาส่งอ่ะ
อยู่ลูกเขาอยู่ตรงเนี่ยซอยเนี้ย
อยู่นะ ซอยนี้ไม่เหรอตาส่งอ่ะ
โทรมาหาพี่แล้ว กลับมาให้หน่อยจะมาส่งเบอร์เดิมที่ไก่ที่
เราใส่อาร์มเลย ตาสม ตาสม
ตาส้ม
หลับ ตื่นสิตื่นสิ
โหมันร้อนไหม
รับแทนก็ได้
น้องรับแทนก็ได้
โอ้พี่เอาจริงเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรแค่นี้
โอเค
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอ่ะแม่
อามอบเลยก็ได้ โอเคนะครับให้ตาด้วย
อันนี้ไม่กัด นี่เล่น แต่ตัวในนู้นไม่รู้นะ
ไม่ต้องอามเหลือกี่ชุดในรถ
เหลือประมาณ สิบกว่าได้
หมด ขึ้นเลย มีโปรแกรม
อ่า ตื่นละ เอาของมาให้ อ่ะเอาไว้ไหนเอาไว้ไหนเอาไว้ตรงไหน
เอ๊ะ
ไว้บนเลยนะตรงเก้าอี้นะ
โอเค
เอาของมาให้ครับ
คุณขอบใจนะคะ อ๋อเอาขนมมาให้
ขนมมาให้
อืมขอบคุณค่ะ
ครับ
บัตรกระจกบัตรตี รถขึ้นแล้ว ได้ ฮะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> มาจากเทศบาลนะครับมอบของปีใหม่ให้นะฮะ ครับสวัสดีครับ พอจบ
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์แปด
สามมากัน
สามชุด
ไม่ไม่เอาลงมาหมดเลย
อ๋อเหลือห้าชุดเหรอ
นะฮะ เขาอยู่บ้านตรงนู้นนิดหลังนะครับพี่
อ๋อ
ข้างบนเนี่ย ลงไปนี่ขึ้นเขา
อันนั้นอยู่กี่คน
หลังรับเลยกู
อะไรเนี่ยหน้าคุ้นๆวะ สวัสดีจ้า อะไรสวัสดีครับ
เอาของมาเยี่ยม หลังนี้นะ
หลังรับเลย
กำลังหลับกำลังตื่นสวัสดีปีใหม่ครับ เอาขนมมาให้เสร็จ
แล้วหมอนัดเมื่อไหร่เนี่ย
เสร็จไอ้นุกแน่ขนม
เดือนมีนาอ่ะ
มีนา
เออหลังวันเกิดเขาแค่สองวันเอง
อืม
ถ้าหมอนัดก็โทรไป
อ่า
ไปติดต่อ
อ่าโอเค
ได้มารับ
อ่า
โอเค
เข้าไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้ก็ได้
เอาไม่เป็นไรครับ เอาของไปสวัสดีปีใหม่เฉยๆ คนดูแลไม่อยู่ล็อกบ้าน
ระวัง
วางไว้หน้าบ้านจะจะเสร็จหมาไหม ฝากบ้านหลังข้างหน้าก็ได้ไหม
โทษนะครับเดี๋ยวฝากไว้ให้ได้ ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนแฟนมา
โอเค คนดูแลคนป่วยมาพอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยถึงมือคนป่วยแน่ ไป เราไปหมดละ นี่ถุงยังชีพนะครับ ห้าชุดให้กับเจ้าแรมนะครับโดนกักตัวนะครับตอนนี้ เมียเจ้าแรม ผลเป็นบวกไปซะแล้วนะครับ
แล้ว
แต่ตรวจเมื่อคืนปุ๊บไม่เจอใช่ไหมเมื่อคืนมันตรวจอะ
เมื่อคืนของพี่แรมยังไม่เจอ
ผลเป็นลบเมื่อเช้าตรวจโรงพยาบาลก็เป็นลบนะครับ แต่ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเนื่องจากภรรยา ติดโควิดนะฮะ
แล้ว
ตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัววันแรกนะครับเดี๋ยวเอาของมาให้ซะหน่อย เออ
พ่อมาเอานี่ด้วยนะ ยังชีพยังชีพ
ลุงยศบอกให้เอามาให้พ่อ
อะไร อ๋อ
สถานที่ครับ
เนื่องจากอะไรบุคคลภายนอกห้ามเข้า
ครับอันนี้เอาให้พ่อด้วย
แขวนประตูบ้านเลยฮะ
ลุงยศให้มาให้ บอกลุงยศให้มาให้นะคะ เออลุงยศให้มาให้
ตอนนี้กลายเป็นบุคคลอันตรายแล้วฮะ หลังดับเพลิงเราเองนะฮะ
ผ่านไหมพ่อมาเลยนะเดี๋ยวมาจะกัด
ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับภารกิจแจกถุงยังชีพนะครับให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ผู้ยากไร้ ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองตากนะครับถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดตากนะครับ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวทางเราจะจัดหาของมา มอบให้อีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะสวัสดีครับ